สวัสดีครับ ผมอาเต๋านะครับ สอนการใช้งานรถฟอร์ดวันนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนนะครับไปทำความรู้จักกับระบบ Sync สาม นะครับ หน้าจอ แปด นิ้วนะครับ ในรถฟอร์ดกัน เราไปดูกันครับ แล้วตอนนี้นะครับ ผมมาเข้ามาอยู่ในรถแล้วนะครับ นี่นะครับที่เห็นอยู่บนหน้าจอนะครับ คือระบบปฏิบัติการนะครับ Sync สาม นั่นเองนะครับ ผมหน้าจอ แปด นิ้วของเรานั่นเองนะครับ วันนี้นะครับผมจะพามาทำความรู้จักกับระบบเครื่องเสียงนะครับ ตัวนี้ครับ เครื่องเสียงนะครับ ในระบบ Sync สาม นะครับ มาดูกันว่านะครับ การใช้งานนะครับ ระบบนี้นะครับ จะทำงานยังไงได้บ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ กดเข้าไปครับ ในโหมดเครื่องเสียงนะครับ ก็จะเป็นการจัดการนะครับ ระบบต่างๆนะครับ ที่เกี่ยวกับเสียงเครื่องเสียงนั่นเองนะครับ เรามาดูที่ตัวแรกนะครับ แหล่งสื่อนะครับ นี่ครับ ปุ่มนี้คือปุ่มเปลี่ยนโหมดนะครับ การใช้งานต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการฟัง เอ เอ็ม นะครับ เอฟ เอ็ม นะครับ ซี ดี นะครับ หรือบลูทูธนั่นเองนะครับ ก็สามารถมาเปลี่ยนได้ที่ ปุ่มแหล่งสื่อตรงนี้นะครับ อย่างเช่นนะครับ ถ้าเราจะฟัง เอ เอ็ม นะครับ เราก็กดเข้าไป นะครับ ที่ เอ เอ็ม นะครับ แล้วเราก็สามารถหมุนคลื่นนะครับ อ่า หมุนคลื่นนะครับที่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือการหมุนคลื่นนะครับ หรือถ้าเราจะฟัง เอฟ เอ็ม นะครับ นี่นะครับ เราก็มาทำการ เปลี่ยนคลื่นตรงนี้นะครับ สมมุติว่าผมจะฟัง เก้าสิบห้า นะครับ นี่ครับ ผมจะฟังคลื่นนี้นะครับ เราก็มามาเพิ่มเสียงได้นะครับ อ่า แล้วสมมุติว่าคลื่นนี้เป็นคลื่นโปรดนะครับ ที่เราอยากจะฟังประจำนะครับ เราสามารถกดล็อกคลื่นได้นะครับ โดยการนี่ครับ ตัวเลือกด้านล่างเนี่ยครับ เนี่ยมีหกช่องนะครับ เราสามารถกดค้างครับ นี่ครับ อันนี้คือการบันทึกสถานีนั่นเองนะครับ แล้วไม่ได้ไม่ใช่ว่าล็อกได้แค่หกคลื่นนะครับ มันจะมาสามารถเปลี่ยนได้ถึงสามหน้าเลยนะครับ อันนี้หน้าที่หนึ่ง หกคลื่นนะครับ กดตรงนี้ครับ สถานีที่บันทึก อ่า ก็จะมีหกคลื่นนะครับ กดไปอีกครับ ก็จะมีหกคลื่นนะครับ หมายความว่าหก สามนะครับ สิบแปดช่อง เราสามารถบันทึกช่องสถานีได้ถึงสิบแปดช่องเลยนั่นเอง นะครับ ช่องที่เราฟังประจำ เมื่อเราบันทึกช่องที่เราฟังประจำแล้วนะครับ เวลาเราขึ้นรถมาเราอยากจะเปลี่ยนเราก็สามารถกด คลื่นที่เราล็อกไว้ได้เลยครับ โดยที่เรา ไม่จำเป็นจะต้องมานั่งหมุนคลื่นใหม่นะครับ หรือนะครับ เราสามารถมากดที่พวงมาลัยครับ กดปุ่มนี้ครับ เลื่อนนะครับ เลื่อนเพลงนะครับ นี่ อ่า ผมให้ดูนะครับ ผมกดเลื่อนตรงนี้ครับ มันก็จะเลื่อนไปด้วยนะครับ เห็นไหมครับ โอเคนะครับ อันนี้คือวิธีการ ล็อกคลื่นนะครับ แล้วก็ปรับเปลี่ยนคลื่นแบบง่ายนั่นเองนะครับ เรามาดูคำสั่งอื่นนะครับ ถ้าเราจะฟัง ซี ดี นะครับ เรากดไปที่ ซี ดี นะครับ พอดีตอนนี้ผมไม่ได้มีแผ่น ซี ดี ให้ลองเนาะ นะครับ นี่ครับช่องใส่ ซี ดี เห็นไหมเอ่ย เดี๋ยวผมเปิดสว่างแสงสว่างให้ดู นะครับ ช่องใส่ ซี ดี อยู่ตรงนี้ครับ ไม่รู้เห็นไหมครับ นี่ครับ อันนี้จะเป็นช่องใส่ ซี ดี นะครับ รองรับ ซี ดี เอ็ม พี สาม นะครับ อะไรที่อ่าไม่มีภาพอะครับ สามารถเปิดได้เลย แต่ถ้าเป็นพวก วี ซี ดี ดี วี ดี ตัวนี้ไม่รองรับนะครับ อ่า ส่วนโหมดต่อไปนะครับ ก็คือบลูทูธนั่นเองนะครับ ถ้าเราเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ เราอยากฟังเพลงจากในโทรศัพท์นะครับ เราก็สามารถ มาเชื่อมต่อ ตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็เปิดเพลงจากใน YouTube นะครับ ในจากในแอปพลิเคชัน เช่น JOOX นะครับ หรือว่าเพลงจากในเครื่องเรา นะครับ เสียงเพลงก็จะออกมาในรถยนต์เลยนะครับ อันนี้คือในส่วนของ โหมด เครื่องเสียงนั่นเองนะครับ มาดูที่หน้าจอด้านขวานะครับ ที่เขียนว่าเรียกดูนะครับ เรียกดูตรงนี้นะครับ คือการหาคลื่นนะครับ สถานีใกล้เคียงนะครับ เพราะว่าในแต่ละพื้นที่เนี่ยครับ แต่ละจังหวัดนะครับ สถานีก็จะไม่เหมือนกันนะครับ คลื่นก็จะไม่เหมือนกัน นะครับ อย่างถ้าเราฟังอ่า เก้าสิบสามจุดศูนย์ นะครับ ในกรุงเทพนะ ก็จะเป็นคลื่นอ่าคูนะครับนั่นเอง แต่ถ้าเราไปฟังในต่างจังหวัดนะครับ คลื่นเขาก็จะไม่ใช่ เก้าสิบสาม นะครับ ก็จะเป็นเลขอื่นนะครับ อันนี้เราก็ทำให้เราสามารถดู คลื่นที่อยู่ในพื้นที่นั้นได้นะครับ อันที่สองครับ ปรับโดยตรงนะครับ อันนี้คือการพิมพ์ได้เลยครับ ว่าเราจะฟังอะไร เช่นเราจะฟัง เก้าสิบสาม แล้วก็พิมพ์ เก้าสาม นะครับ จุดศูนย์นะครับ นะครับ จุดศูนย์ศูนย์นะ ออนนะครับ แค่นี้เองนะครับ แล้วก็สามารถพิมพ์คลื่นได้เลย ส่วนตรงจราจรนะครับ นะครับ อันนี้อ่าถ้าในประเทศไทยอะครับ มันใช้ไม่ได้ คืออันนี้ถ้าเป็นในต่างประเทศนะครับ โหมดจราจรเตือนจราจรหมายถึงว่า เมื่อมีการจราจรที่อ่าเขาเรียกอะไรคืออุบัติเหตุด้านหน้าครับ อ่าอยู่ในเส้นทางของเราเนี่ย เขาก็จะมีการเสียงนะครับ เตือนเข้ามาในแทรกเข้ามาในสัญญาณวิทยุเลยครับ คือในในต่างประเทศนะครับ เขาจะมีระบบที่มีเสียงเตือนเข้ามาในเสียงวิทยุเลยครับ แต่ของประเทศไทยไม่มีของประเทศไทยเนี่ยเขารวมพวกการแจ้งเหตุต่างๆครับไว้ในจอสร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากรู้นะครับ เราก็ต้อง เปิดจอสร้อยฟังนั่นเองนะครับ อันนี้คือโหมดคำสั่งเสียงนะครับ นี่คือปุ่มต่างๆนะครับ มีอีกระบบหนึ่งครับ นั่นคือระบบสั่งงานด้วยเสียงนั่นเองนะครับ นี่ครับ ปุ่มสั่งงานด้วยเสียงนะครับ นี่จะอยู่ตรงนี้ครับ นี่รูปที่เป็นรูปเหมือนคนพูดเนี่ยครับ รูปปากนะครับ ถ้าเรากดตรงนี้นะครับ เราสามารถสั่งงานด้วยเสียงได้ ทีนี้ครับ ขั้นตอนการสั่งงานด้วยเสียงนะครับ ถ้าเราปรับหน้าจอนะครับ เป็นภาษาไทยนะครับ การสั่งงานด้วยเสียงก็จะเป็นภาษาไทยด้วย แต่ถ้าเราปรับหน้าจอเป็นภาษาอังกฤษนะครับ การสั่งงานด้วยเสียงก็จะเป็นภาษาอังกฤษเช่นเดียวกันนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะลองสั่งงานให้ดูนะครับ ให้เรากดที่ปุ่มสั่งงานด้วยเสียงนะครับหนึ่งครั้ง แล้วก็รอฟังเสียงสัญญาณนะครับ ให้ดังตืดเป็นสีเขียวนะครับ แล้วเราก็พูด สั่งคลื่นวิทยุได้เลยครับ เดี๋ยวผมลองให้ดูครับ หนึ่งร้อยสองจุดศูนย์
กันนะคะ
อ่าเห็นไหมครับ
ลดการก่อโรค
ก็เปลี่ยนคลื่นแล้ว
ลดความรุนแรง
อ่ะ เดี๋ยวรออีกคลื่นหนึ่งนะครับ
และยังเป็นการประหยัดค่ารักษาพยาบาลด้วยค่ะ
เก้าสิบเอ็ดจุดห้า เห็นไหมครับ ก็สะดวกสบายมากเลยนะครับ สามารถรับคำสั่งภาษาไทยได้นะครับ คนขับขี่ก็ไม่จำเป็นจะต้องไปหมุนหาคลื่นเลื่อนหาคลื่นแล้วครับ สามารถกดปุ่มคำสั่งเสียงนะครับ แล้วก็สั่งงานเลือกคลื่นวิทยุที่เราต้องการได้เลยนะครับผม เป็นไงกันบ้างครับสำหรับ การใช้งานนะครับ ระบบ Sync สาม นะครับ ในหมวดของเครื่องเสียงนั่นเองนะครับ ผมเชื่อว่านะครับ น่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนแน่นอนนะครับ ยังไงนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ผมจะมาแนะนำนะครับ การใช้งานนะครับ ในหมวดอื่นๆเพิ่มเติมนะครับ ยังไงถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ช่องนะครับอาเต๋าสอนการใช้งานรถฟอร์ดด้วยนะครับ ยังไงวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ